สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์บอลเต็งกันอีกแล้วครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลลาลิก้าสเปนครับระหว่างคู่ของมายอร์ก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาครับ คู่นี้จะเตะกันวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เวลาตีสามครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนเลยครับสำหรับมายอร์ก้าหลุยส์กาเซียปลาซาจะไม่มีอิสริซูบาบาโมฮัมเหม็ด กับโดมินิกเครฟสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ครับขณะที่อามาร์เอ็นเดียเย่ติดโทษแบนแต่ฟรังโกรุสโซพ้นโทษแบนคืนสู่ทีมด้านโรดริโก บัตตายาหรืออีกังอินพร้อมสลับลงสนามส่วนอับดอนบราเฟร์นันโด นินโย ควาเม่คอตตาทาเกฟุ สะคูโบะ อันโตนิโอซานเชสอเล็กซานดาเซตล่าหรือแม็กทิวออฟจะเป็นตัวสำรองครับ สำหรับสภาพความพร้อมของแอตเลติกบิลเบา มาเซลิโนกาเซียโตรานจะไม่มีออสการ์เดมากอสอันเดกาป้ากับนิโก้วิลเลียมสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ครับขณะที่อินยิโกมาติเนสติดโทษแบนด้านอูไนเบนเซดอร์ยังต้องรอประเมินสภาพความฟิตด้านออยอานซานเจสดาเนียลบีเบียนมิเกลบาเลนเซียกาออยอานซารากาอูไนนูนเยสหรืออาเซียบียาลีเบพร้อมลงสนามครับ เรามาดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับมายอร์ก้าจะเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับคาดว่าจะมีเซกิโอริโกปาโบนมาฟเฟโอมาตินวานเยนอันโตนิโอไรโยไบรอันโอลิบาน อินยิโกรูอีฟเดกาลาเรตาซันบาดอเซบียาซันบา ทาเกฟุสะคูโบ อังเกรโรดริเกสดาเนียลโรดริเกสเวดัสมูริกี้สำหรับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของมายอร์ก้าครับที่คาดว่าจะลงเกมนี้ และ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ของแอตเลติกบิลเบาครับแอตเลติกบิลเบาจะเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง คาดว่าจะมีอูไนซีมอนอินยิโกเลเก้ดาเนียลบีเบียนอูไนนูนเยสมิเกลบาเลนเซียกาอเล็กเบเรนเก้ดาเนียลกาเซียออยอานซารากาอีเก มูเนียนอิน อินยากี้วิลเลียม ออยอานซานเชกสำหรับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของแอตเลติกบิลเบาที่จะลงสนามในเกมนี้นะครับ เรามาดูผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างครับสำหรับผลงานของมายอร์ก้า ห้า นัดล่าสุดครับ มายอร์ก้าชนะกาดิฟสองประตูต่อหนึ่งครับ มายอร์ก้าแพ้ให้กับราโยเบเยกาโนหนึ่งประตูต่อศูนย์ มายอร์ก้าแพ้ให้กับบียาเรอัลสามประตูต่อศูนย์ มายอร์ก้าชนะเอสบันยอนสองประตูต่อหนึ่งและมายอร์ก้าแพ้ให้กับเลวานเต้สองประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูผลงานแอตเลติกบิลเบาห้านัดล่าสุดกันบ้างครับแอตเลติกบิลเบาเสมอบาเลนเซียหนึ่งประตูต่อหนึ่งแอตเลติกบิลเบาชนะ เอสบันยอนสองประตูต่อหนึ่งแอตเลติกบิลเบาชนะเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์แอตเลติกบิลเบาชนะราโยบาเยกาโนหนึ่งประตูต่อศูนย์และแอตเลติกบิลเบาชนะบาร์เซโลนาสามประตูต่อสองครับสำหรับสถิติการพบกันระหว่างมายอร์ก้ากับแอตเลติกบิลเบาห้านัดล่าสุดครับแอตเลติกบิลเบาชนะมายอร์ก้าสองประตูต่อศูนย์แอตเลติกบิลเบาชนะมายอร์ก้าสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็มายอร์ก้าเสมอกับแอตเลติกบิลเบาศูนย์ประตูต่อศูนย์แอตเลติกบิลเบาชนะมายอร์ก้าสองประตูต่อหนึ่งครับและแอตเลติกบิลเบาชนะมายอร์ก้าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับข้อมูลของห้านัดล่าสุดทั้งสองทีมครับบทสรุปวิเคราะห์บอลเต็งในวันนี้ครับมายอร์ก้าผลงานในช่วงหลังลาลิก้า พบกับความพ่ายแพ้สี่เกมติดต่อกันก่อนคัมแบ็กเข้าวินเกมแรกในรอบหกนัดที่ผ่านมาครับ สำหรับแอตเลติกบิลเบาฟอร์มระยะหลังในลาลิก้า กำลังเล่นได้ดีมากขึ้นกับการควบคว้าชัยสองเกมหลังทำให้เก็บชัยสามในสี่นัดหลังพร้อมกวาดสิบคะแนนจากการลงเล่นสี่นัดที่ผ่านมาครับทำให้แมตช์นี้บิลเบากำลังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีจะบุกมาบทเอาชนะมายอร์ก้าได้ครับ ฟันธงสกอร์ แอตเลติกบิลเบาชนะมายอร์ก้าสองประตูต่อหนึ่งครับฟันธงครับ